กูอยากเพิ่ม เอส เอส ดี ก่อนแม่ เอส เอส ดี ตะกี้สองร้อยห้าสิบกิก สี่พัน พ่อมึงเกมดับทูนะแต่ว่าซูมือนี่ ห้าร้อยกิกบ่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน
กูเกิดของวี
เอส เค เดี๋ยวกูถอนหกนี่เลย เก้าเก้า เอามันคือเฮ็ดเก้าเก้าบ่ได้วะแหละ
เห็นได้
ทำไมเฮ็ดบ่ได้
ขี้ขวาข้างไว้
เออที่ขวาค้างไว้แล้วเฮ็ดเก้าเก้าบ่ได้มันเริ่มใหม่เลยมา
เอ้
ลองเฮ็ดเบิ่งลองเฮ็ดเบิ่ง มันเริ่มใหม่เลยมา ไอ้สัตว์
เพลงกล่อมแห่งนักล่าสาว
อย่ามึงถอดอ่าโทเทมไฟแต่
บอมูมันถอดไปแล้ว
แสดงว่าโตกระต่ายด้วยนี่ มีหน้าต่างให้พุ่งวะนี่เด้ มีที่จุก สวยเพื่อน
ถือเครือเดียววะ ขวานบ่นี่
ขวานขวานขวานแล้วก็ตีบอก
บักโตโยนขวานบ่วะเพราะโยนเทียแรกมันติดล่มเลย
แม่นอยู่อ่ะ
เออ
กูกูก็เพิ่งรู้กันนี่ว่าโยนเทียแรกก็ล่มเลย ใกล้เสร็จแล้วปั่นเครื่อง
แล้วแล้วเครื่องนึงกูลังเครื่องนึงกัน แล้วแล้ว แวง
กูไม่ได้เอานั่นมานำหมดเสียดาย ที่ว่าปั่นปั่นไฟแล้วสิเห็นฆาตกร
แป๊บนึง มึงเห็นเครื่องแรกที่กูได้เอาบ่
เออ
เออกูเฮ็ดเก่าๆไว้แถบนี้
มันเฮ็ดเก้าเก้าบ่ได้แหลกเอากูกูลองเฮ็ดเบิ่งแล้วนี่
เออเสียกูทำเบิ่งละ
นี่กูเฮ็ดอยู่นี่ ท่านเห็นว่ามันลนเลยเอา เฮ้ยมันหากู
เออมันเครียดบ่ได้วะ
แถวนี้มีไม้
หรือว่า มันเอาเปิกเอาอย่างมาบ่
เฮ้ย มันทุบต่อหน้ากูเลยสัตว์ เออ
อ๋อกูพุ่งตู้เป็นแล้วไอ้สัตว์
กูเรียบร้อยเลยไหมเนี่ย
อ๋อกูกูพุ่งตู้เป็นแล้วกูพุ่งตู้เป็นแล้ว ไอ้เหี้ย
โอ้กูตายกูตาย เออ
ลมใสลมใส
ลมมองกูปันไฟแล้วนะฮัน
เดี๋ยวกูถอนกูถอนเสานี่ก่อน
จังซีมันต้องถอนจังซีมันต้องถอนสวย เรียกว่าถอนเร็วอยู่หรอก เฮ้ยหลุดหลุดหลุด หลุดบ่วะ หลุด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 
ตีโง่ตีโง่
หลุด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 
ไอ้เหี้ยตีโง่มึงไอ้ควายมาเดมาเดไอ้โจะไอ้โจะไอ้โจะไล่กูดิ
เอา มันไล่กู มันอ้อมบ่ บ่อ้อมบ่ แรกมันอยู่ใส่แล้วนี่
กูเรื่องบ้านบ้านบ้านไม่อ่ะบางหันอ่ะ
เออมึง
เออ
มึงเห็นหม่องฮุกนี่บ่นี่โจนว่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
ห้องวีไหมห้องวีไหมมันนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันอยู่น้ำกูมันอยู่น้ำกูมันมาทุบเครื่องกู
มันอยู่ใส่
เดี๋ยวมันอยู่น้ำกูมันอยู่น้ำกู บ้านไม่บ้านไม่ของวีแม่
เออ
แม่เนาะมึงอยู่ในหันเสร็จเลยอยู่เส
แมนอยู่นี่ล่ะ คันมึงมาแล้วบอกกูเด้อกูลบลบลบอยู่ข้างหลัง
กูมาแล้ว โอ้ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
อยู่ไหนไม่ใกล้ๆนี่ จ้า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 
แต่ยังไม่เท่าไหร่ว่ะสองเครื่องเสร็จไปแล้วปะโถ
เอาวะ อ๋ออุ้ยแหลกแหลก
อืม
แสดงว่าขณะกูถึกฟันเทียนึงแบบว่ากูอยู่ในสถานะเจ็บมา กูสิปั่นพวกไฟกับรักษาได้โคตรเร็วเลย
อืม อือฮึ
กูโคตรแม่ง ใครปั่นไฟก่อนให้ได้จากเก้าสิบเก้าเลยรักษา แลนแมงเลย เฮ้ยมันมามันมา
เสียงเสียงโอดอวนเสียงโอดอวนอยู่แถวนี้
มันมามันมา
มาดิกูอยู่บนนี้กูอยู่บนนี้กูอยู่กูอยู่เรื่องพี่
มันมาหากู
เดี๋ยวแม่งมันบอะไรกูเลยวะ เหี้ยกระจอกสัตว์
เฮ้ย มันดึกกูมันดึกกูเฮ้ยไม่ดึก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 
แป๊บนึงกูหิวมือ
มันมันหากู <laughs> ไอ้โง่ไอ้สัตว์กูเนี่ยโง่ เฮ้ยหลังกูเลยวะ มันอุ้มมันอุ้ม อุ้มไผ่วะ ตัวสแตนบายช่วยเลยครับ สวย มูไหลชิบหายเลย กูอยากซอยอ๋อ
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันมามันมา
ก๊บก๊บ
เฮ้ย
ล่ม
อูหามเอ้ยถอนถอน ตังซีมันต้องถอนตังซีมันต้องถอน
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมันตามกูไอ้สัตว์
เออกูอยู่กูอยู่กูกูอยู่
มึงอ๋อ เอ้ยหกไก่พ่อมอู้แมวเอ้ย
แต่มีน้องมีน้องหอยไปอยู่นี่
เอา มีเอามันคือว่าเอาหกไก่วะบักปอบนี่พี่เลนหรอ บอทันเด้อ
เออพอทัน
บอนึงหันฮุก
หันกู
ฮุกตอนมองมองกูนอนเลย
หันกูดึงกูละล่ม
ไอ้ห่านเอ้ย
หันกูดึงแต่บางหันนี่มันที่อุ้มกูเลย
<laughs> มันไม่อุ้มมึงเลยอ่ะมันหามันอุ้มกูอยู่ไหม
อุ้มได้
มันอุ้มกูอยู่ไหม
ขันโฮขันบ้า เออวะ
เฮ้ยเอาว่ะกูล่มอีกหรือเปล่ากูแลนไปแล้ว
เอากูพัง มามาไล่กูมาไล่กูมาไล่กู บาเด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 ขึ้นบ้านมาขึ้นบ้านมา
แรกแรกแรก มา มามา วี พี คือเก่าเด้อ มึงมึงอยู่ใส่แล้วเนี่ย
เทิงบ้านเทิงบ้าน
มันไล่มึงอยู่วะ
เออ
<laughs> กูอยู่ วี พี แล้วเนี่ย มารีก่อนมารีก่อน มาเรียงจ้า
โอ้อาโจ
มาเรียงจ้า มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เดี๋ยวล่ะ เอ้ยมึงจะเอามันมานะแหม ใจวะ
กูหลุดกูหลุดกูหลุด
มาวี
กูหลุดกูหลุด
สวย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 วีวี
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
วาย มันตามกูที่บ้านเนี่ย เห็ดแม่เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตาด่ากูพาเล่นแบบพุ่งตู้กับ
มึงหิวกูดิสัตว์
กับเทิงมึงมาบอกเกาดิล่ะ
บอเมียนบักปอบนี่ไงมันยืนเบิ่งกูแม่
เดี๋ยวบอก
<laughs> โอ้ย ยืนเบิ่งกูนี่เสยเฮ้ยเหลือเครื่องนี่เครื่องสุดท้ายแล้วกูใส่อันนี้เลยเนี่ย
มึงอยู่ฝั่งไหนมึงอยู่ฝั่งไหน
สวย เอ่ออยู่มึงมึงเห็นบ้านที่มึงจุกวะ ข้างๆเลยข้างๆเลย
อ่า โอ้เห็นแล้ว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 
โอ้ยสัตว์เอ้ย เดี๋ยวเครื่องสุดท้าย
กูส่อมไปสิกบกบมึงเบิ้งนี่มึงเบิ้งนี่มึงเบิ้งนี่กบมึงเบิ้งนี่เบิ้ง เห็นเบิ้งทางนี่มึงเบิ้งทางนี่เห็นนะมึงเห็นกูป่ะ
เออโอ้ยกูเบิ่งกับมึงนี่
เออคุยคุยคุยลี่คุยลี่ในตู้นี่มึงเบิ้งคุยลี่คุยลี่ในตู้นี่
เออ
เออ ไปเป็นแบบไปไปได้แล้ว ไปแล้วไปแล้วเอามาตาตู้มันมาตา อยู่ใส่อยู่ใส่ใจเอ๋ใจเอ๋มาพี่มาพี่ดาดาดาตู้ดาตู้ดาตู้
วาย
ดาตู้พี่ดาตู้
หน้าตู้ หน้าตู้ มึงหน้าไอ้สัตว์ไอ้กูถือฟันกูถือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปลิงก์ไป
มาไล่กูมาไล่กู
ไอ้สัตว์ไอ้ หน้าตู้ไอ้สัตว์กูถือฟันกูดีเลยมันพ่อ
มาไล่กูมาไล่กูมาไล่กู
เดี๋ยววันนึงกูหาบ้าน วี พี ก่อน
ไอ้โช หมุนรอบไปทีหนึ่ง
กูมีฮิวความไอ้ห่า
มึงอยู่ใส่มึงอยู่ใส่
วันนึงกูอยู่มึงเห็นเครื่องแรกที่กูปั่นแล้ววะ
บอ
โอ้เดี๋ยวกูไปบ้าน วี พี ดีกว่ากูจำแมปได้แล้ว มึงเอามันมานำเด้อ เฮ้ยเสียง เฮ้ยมันไล่ไปมันไล่ผู้ใด
ไอ้กู
<laughs> เอาอย่ามาทางพี่
ไอ้โจ
วาย
บังไง
ไอ้สัตว์เลย
เย็นคุย
กูกูถอดบ่ได้ความเลย
แม่ง
กูถอดบ่ได้ความกูเบิดแล้ว
ไอ้เหี้ย กูหมดแล้วกูกูเทียแรกกูเทียแรก
เออมันมันบ่เห็นกู ไปแล้ววะ
ไปแล้วไปแล้วอย่าเฝ้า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  ดึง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 
ไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแรงแรงแรงกูหิวเลยกูกูหิวแรงกูหิวแรง
เร็ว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 
เฮ้ยมาดิครับ
มึงแม่งรอบมึงมึงรอบปุ๊บมึงแล่นผ่านตู้แบบมึงอย่ามายืนหน้าตู้เข้าใจบ่
เออ
เออมึงแล่นผ่านไปเลย
ไอสัตว์กูเลยยืนรอให้มึงเปิด <laughs> แล้วแล้วมันได้ผล
ยืนด่าเฮ็ดอย่าง
แล้วมันมันเปิดได้วะเฮ้ยสวย
ได้ดอ ได้ได้
เอาเอาทางพี่เลยนะประตู
เออทางพี่ทางพี่
สวย
ได้แล้วค่ะนี่แบบสัตว์ตันเลยสัตว์
ดูสิวะเฮ้ยมาหาเฮาวะ อุ้ยรอบมันยังไงดีวะ เฮ้ย
อะไรกู
<laughs> มันบ่เห็นกู
มาเป็นอะไรกูแล้ว
มันก็บ่เห็นกูเพื่อนลี่เฮาลี่ มันเฝ้าประตูจ้ะ เฮ้ยมันไปทางอื่น
เปิดเปิดเปิด
มันไปทางอื่นไปทางอื่นนี่มองจุก เฮ้ยมันมาหามันมา
เออมันรุ่มกลับมันรุ่มกลับ
เอาสิซอยพุงก่อนมันยังได้แต้มไหล เฮ้ย
โอ้ เจอหมุนเจอหมุน เจอสเต็ปหมุน
เฮ้ย เอาบักนั่นมันหลุดฮุกเอง มึงเปิดนะประตูเถอะ
กบกบมึงมาดิมึงมาดิมึงเห็นมึงเห็นตู้นี่วะมึงเห็นตู้นี่วะนี่เบิ้งเบิ้งมึงเบิ้งกูมึงเบิ้งกู
ตู้ไหนวะ
นี่มึงเบิ้งมึงมึงเบิ้งมองผ่านหน้าต่างมองผ่านหน้าต่าง บักสัตว์แปลงมาแล้ว
แซ่ แซ่
ไปมาแล้วไปมาแล้ว อะโจโจ
สวย ประตูนี่เปิดจ้ะ
ตาย กูเข่ายาวด่าด่ากูพุ่ง
โอ้เออเออเออ กูเห็นกูเห็นกูเห็น
กูพุ่งกบบัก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 
กูเห็นกูเห็น
อะโจ
ว้า
ก็เปิดประตูนี้ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจุกกูจุกกูจุกให้กูจุกให้ไปเปิดเลยไปเปิดเลย เออโอ้โห
เหี้ยได้เปิดตู้
เตียงเจ็บ
กบบักเพื่อนออกออกกบบัก
มึงออกเลยแต่
กบบักกบบัก
กูหกหกกูใกล้เหรอ
เอ้ยไอ้เหี้ยกู
กูออกบ่ได้เหรอ เอ้ย ไอสัตว์เอ้ยโอ้โหใกล้พ่อมกูตลอดเลยเหรอ โอ้ยสัตว์เอ้ยโอ้โหอยู่ใกล้พ่อม ว่าหนาเลยกู โอ้หนาสิเขาตู้กวานเนาะ
เอ็มกูโคตรชอบเลยพุ่งตู้นี่
เออ เพื่อนรอดกูไม่รอดตอนนี้
แต่มึงว่ารอดเนี่ย
เรียบร้อยเลยกู เออ มีพี่นี่แหละครับที่ไม่รอด
โอ้โหก็ที่หนึ่งอ่ะครับอืมก็ที่หนึ่งอ่ะอืม
โอ้ยหมายถึงเขาคนแรก
บอกคะแนนแต้มที่หนึ่งไอ้สัตว์
มันแน่ ใส่บอใส่บอ
เนี่ยพุ่งตู้แบบโคตรมันเลยเหรอ เนี่ยมึงมึงต้องเรียนพาจังที่บ่แม่นไปยืนน่ะถ่ากูคือจังรอบแรกบักสัตว์
แต่ว่ากูก็ถือฟันอยู่เดียวไอ้สัตว์
กับมึงโอ้แบกบอก
บอบอบอมองมองหลังตู้มันมีนั่นเดี๋ยวมีมองกระโดดมันเลยดีเลยจังหน่อย
หัวจอง
วิได้สองหมื่นสี่เฮ้ยก็ได้หลายแล้ววะ มึงได้สองหมื่นเท่าไหร่
จาก